เราไม่ทิ้งกัน โอนเงิน ห้าพัน บาทก่อน สิบโมงเช้า ถ้าไม่ได้ให้รอวันถัดไป การลงทะเบียนนะครับ เราไม่ทิ้งกันนะครับ จะมีการโอนเงินเยียวยานะครับ ห้าพัน บาทให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก่อน สิบโมงเช้านะครับ ถ้ายังไม่ได้นะครับ ในวันนั้นก็ให้รอวันถัดไปนะครับ ดอกเตอร์ชาญกฤษเดชวิทักษ์นะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิบัติงานกระทรวงการคลัง เปิดเผยผ่านรายการถามตรงๆกับจอมขวัญว่า ผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากโครงการเราไม่ทิ้งกันผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นั้น แนะนำให้ผู้ที่ลงทะเบียนสนใจ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้าระบบมือถือมากกว่า ทั้งนี้นะครับ ข้อความขึ้นโชว์สถานะในเว็บไซต์ไม่ต้องสนใจมาก เพราะขั้นตอนการปฏิบัติงานนั้นเร็วกว่า บางท่านได้รับแล้ว แต่สถานะยังขึ้นว่าดำเนินการอยู่ หลักๆเลยนะครับ ดูที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ ที่ส่งมาที่มือถือ อัปเดตมากกว่า ซึ่งเงินจะเข้าบัญชีของท่านนะครับ ก่อน สิบโมงเช้าของทุกๆวัน แต่เงินไม่เข้านะครับ ก็ขอให้รอวันถัดไป ซึ่งคนที่รับเงิน ห้าพัน บาทจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเข้ามานะครับ ส่วนกลุ่มที่สอง ไม่ได้รับสิทธิ์ คุณสมบัติไม่ตรงจะได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน หกสาม เป็นต้นไปนะครับ ส่วนกลุ่มที่สาม ข้อมูลยังไม่ชัดเจนจะได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมษายนนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านกลับไปในระบบออนไลน์เพื่อเข้าไปแก้ไขข้อมูลใหม่ เพื่อรอรับสิทธิ์ต่อไปครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการเร่งสอบสาวได้รับเงินประกันสังคม เงินเยียวยาอีก ห้าพัน กระทรวงการคลังย้ำได้แค่ทางเดียว ตอนนี้นะครับจะเป็นการเร่งตรวจสอบนะครับ ที่มีหญิงสาวได้โพสต์ได้เงินประกันสังคมด้วยและได้เงินเยียวยาผ่านเราไม่ทิ้งกันด้วยนะครับอีก ห้าพัน บาท ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ย้ำยังไงก็ได้เงินแค่ทางเดียวนะครับ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน หกสาม ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าโลกออนไลน์นะครับได้มีการแชร์ข้อความผ่าน Facebook นะครับของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอได้ระบุไว้ว่าขอบคุณเงิน ห้าพัน บาทของรัฐบาลที่โอนเข้าและเงินประกันสังคมอีก สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โอนพร้อมกันต่อชีวิตไปอีก รอดไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ รอดตายแล้ว ขณะเดียวกันนะครับ เจ้าตัวอ้างว่าเป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งประกันตนเองนะครับ ลงได้ไม่ผิดกฎ โปรดเข้าใจและลบโพสต์ให้ด้วยนะคะ ยืนยินดีให้รัฐบาลตรวจสอบเพราะทำตามเงื่อนไขจริงๆ ล่าสุด ดอกเตอร์ชาญกฤษ เดชวิทักษ์นะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่กระทรวงการคลังนะครับ กล่าวถึงกรณีที่เกิดขึ้นผ่านรายการถามตรงๆกับจอมขวัญว่าการเยียวยานั้นจะได้เงินแค่เพียงทางเดียวนะครับ จะถูกเอาเงินคืนทางใดทางหนึ่งแน่นอนนะครับ โดยรายละเอียดการลงทะเบียนผ่านเราไม่ทิ้งกันนั้น ทางเราจะต้องไปตรวจสอบดูว่าเขาลงทะเบียนอย่างไร ต้องไปตรวจสอบก่อน ซึ่งถ้าเกิดขึ้นข้อมูลที่กรอกการลงทะเบียนมาไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือว่าการลงทะเบียนข้อมูลในระบบทำให้เกิดความเข้าใจผิด ก็ต้องขอเงินคืน ห้าพัน บาท เช็คด่วน สาม ความหมายของสถานะการลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกัน รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่า Facebook ของกรุงไทยแคร์ได้โพสต์ข้อความนะครับ อธิบายความหมายเกี่ยวกับสถานะการลงทะเบียนมาตรการเยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยการมอบเงินจำนวน ห้าพัน บาท ระยะเวลาทั้งสิ้น หก เดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน รวมทั้งสิ้น สามหมื่น บาท โดยนะครับโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ จากเว็บเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ทั้งนี้นะครับสำหรับการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนั้นนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แล้วเลือกเมนูการตรวจสอบสถานะนะครับ ที่แถบสีเทา หรือคลิกที่ตรวจสอบสถานะนะครับ จะทำให้ทราบว่าขณะนี้รายชื่อของตนเองกำลังดำเนินการอยู่ขั้นไหนแล้ว สำหรับ สาม ความหมายที่ประชาชนนั้นควรทราบมีดังนี้ครับ หนึ่ง ข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ มีความหมายว่าได้รับสิทธิ์นะครับ รอการโอนเงินเข้าเลยนะครับ ในส่วนนี้ สถานะที่สอง ข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ มีความหมายว่าอยู่ในกระบวนการคัดกรองหรือรอตรวจสอบข้อมูลนะครับ ส่วนสถานะที่สาม ข้อความที่ระบุว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง ความหมายคือข้อมูล บัตรประชาชนไม่ถูกต้องสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ครับ กระทรวงการคลังนะครับได้เริ่มทยอยโอนเงิน ห้าพัน บาทไปแล้วนะครับ แบ่งเป็นวันที่ แปด เมษายน จำนวน สองแสนแปดหมื่น คนนะครับ วันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกสาม จำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน คนนะครับ และวันที่ สิบ เมษายนนะครับ อีกประมาณ หกแสนสี่หมื่นสี่พัน คนนะครับ โดยจะมีการแจ้งผลพร้อมโอนเงิน ห้าพัน บาท แก่ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียน มาตรการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สำหรับผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกันนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ ทั้งนี้นะครับ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้ระบุไว้ว่าการโอนเงินในกลุ่มที่ ไม่มีปัญหานะครับ จะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งและทยอยโอนเงินเข้าบัญชีตามปกตินะครับ ในรายที่มีปัญหาเลขบัญชีไม่ตรงนะครับ จะมีปุ่มหน้าเว็บไซต์ให้แก้ไขเลขบัญชีนะครับ เพื่อให้โอนเงินเข้าได้ ส่วนกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์แน่นอนนะครับ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งและไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ เพราะผิดหลักเกณฑ์มาตรการนะครับ เช่น กลุ่มอายุไม่ถึง สิบแปด ปี กลุ่มแม่บ้านที่ไม่ได้ประกอบอาชีพ ข้าราชการ บำนาญ เกษตรกร นักศึกษา กลุ่มค้าขายออนไลน์ เป็นต้นนะครับ ส่วนกลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็จะให้กรอกเอกสารออนไลน์ ชี้แจงข้อมูลในประเด็นที่ได้มีการสอบถามครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แจงยิบนะครับ มาตรการเยียวยาระยะที่สาม ใครคือกลุ่มเป้าหมาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ได้ออกมาชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับการเยียวยา ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ระยะที่สาม นอกจากกลุ่มอาชีพอิสระแล้ว ยังมีกลุ่มเกษตรกรราว เก้า ล้านครัวเรือนนะครับ เข้าสู่มาตรการ เงินเยียวยาด้วยนะครับ จากมาตรการดูแลนะครับ และเยียวยาประชาชนจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ในระยะที่สองนะครับ หนึ่งในมาตรการที่ลงไปถึง รากฐานนะครับ หรือฐานรากนะครับ คือมาตรการการเยียวยาการช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ระยะเวลารวมทั้งสิ้น สาม เดือนนะครับ ในเฟสแรกนะครับ และอาจจะต่อเป็น หก เดือนในอีกต่อไปนะครับ ให้กับแรงงานลูกจ้างและอาชีพอิสระนะครับ ล่าสุดรัฐบาลได้ออกมาตรการระยะที่ สาม ออกมาอีกแล้วนะครับ เป็นพรก.เงินกู้ สาม ฉบับ วงเงินมากกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ที่รับความสนใจอย่างมากคือมาตรการการเยียวยาเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนะครับ และเกิดคำถามขึ้นมาว่าในครั้งนี้นะครับ ใครจะได้รับสิทธิ์ในการเยียวยานี้บ้างนะครับ นายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ กล่าวอีกว่านายกรัฐมนตรีได้ย้ำว่านะครับ เราจะต้องดูแลทุกภาคส่วนของสังคมนะครับ พรก.ที่ออกเงินกู้ หนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ จะครอบคลุมประชาชนมากขึ้นนะครับ เข้าไปเยียวยาคนว่างงานนะครับ ภาคเกษตรกร สาธารณสุขนะครับ ส่วนสาเหตุที่ต้องมีการกู้เงินนั้น เนื่องจากรัฐบาลนะครับ ได้ใช้งบที่มีอยู่ในการต่อสู้กับโควิด โดยเฉพาะงบกลางนะครับ ก็ใช้ไปเยอะนะครับ แต่ยังไม่เพียงพอนะครับ จึงต้องเกิดการกู้เพิ่มเติมครับ โดยก้อนแรกนะครับที่ประชาชนนะครับได้รับผลกระทบนะครับ วงเงิน หกแสนล้านบาทนั้น เป็นการอุดช่องโหว่นะครับ ส่วนหนึ่งยังคงไปดูแลอาชีพอิสระนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เสนอกลุ่มเกษตรกรไปด้วยนะครับ เนื่องจากเกษตรกรเป็นกลุ่มส่วนใหญ่ของเศรษฐกิจครั้งนี้นะครับ ก็กระทบและยังมีกลุ่มที่เป็นสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรที่เข้ามาเป็นแรงงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ประสบภาวะตกงานและกลับบ้านรวมถึงราคาพืชผลเริ่มตกอีกแล้วนะครับ ส่วนเกษตรกรนะครับจะดูแลเป็นรายครัวเรือนนะครับ ปัจจุบันมีราวๆ เก้า ล้านครัวเรือนนะครับ ซึ่งดูจากข้อมูลที่ขึ้นทะเบียนนะครับ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และธกส ซึ่งปัจจุบันนะครับมีอยู่ข้อมูลอยู่แล้วนะครับ โดยรูปแบบน่าจะเป็นตัวเงินนะครับ เพื่อเพิ่มสภาพคล่อง เพียงแต่รูปแบบว่าจะให้เท่าไหร่จะเช็คให้ชัดเจนก่อนนะครับ ขณะนี้กำลังลงรายละเอียดและเตรียมการนะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับต้องผ่านครม.นะครับ โดยจะดูแลในแนวที่นะครับถือปฏิบัติอยู่คือเพิ่มสภาพคล่องนะครับ จัดเงินทุนให้เกษตรกร รอบนี้เงินที่ จะเติมส่วนนี้นะครับคือเงินเติมเป็นครัวเรือนนะครับเพื่อให้มีต้นทุนและเงินไปเพาะปลูกนะครับที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาด และยังมีญาติที่กลับสู่ครัวเรือนด้วยนะครับส่วนกลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยวโรงแรมขายของนะครับกลุ่มนี้ไม่ได้ถูกเจ้าหน้าที่สั่งปิดโดยตรงนะครับแต่ต้องปิดกิจการของตัวเองจะช่วยเหลืออย่างไรนายอุตมะกล่าวว่าลูกจ้างพนักงานและ ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับครม.ก็ได้มีการหารือเช่นกันและนายกก็สั่งการให้กระทรวงแรงงานไปดูว่าจะทำอะไร กับกลุ่มนี้ได้บ้างนะครับ ด้านมนุษย์เงินเดือนนะครับ ที่ถูก ออกจากงานนะครับแต่ถูกลดรายได้จะช่วยเหลืออย่างไร ถ้าอยู่ในระบบประกันสังคมนะครับก็จะเข้าตามเกณฑ์ประกันสังคมส่วนอาชีพอิสระกระทรวงการคลังนะครับก็ดูแลอยู่แล้วและมี อีกกลุ่มที่จ่ายเงินเข้าประกันสังคมเองก็รับเงิน ห้าพัน บาทนี้ด้วยนะครับ ขณะที่ สิบสี่ ล้านคนที่รับ จากบัตรคนจนนะครับจะได้อะไร จากมาตรการนี้หรือไม่นะครับ ในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่รับอยู่แล้วนะครับก็ยังคงได้รับต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่อยู่ในบัตรคนจนนะครับถ้าได้รับผลกระทบก็ยังได้รับสิทธิ์เยียวยา ห้าพัน บาทนี้ด้วยนะครับ นายอุตมะยืนยันแล้วนะครับว่าเราสามารถได้รับ ห้าพัน บาทแม้ว่าเรามีบัตรคนจนครับ